เจ้ากระเต่งเจ้ากระเต่งตัวงามปนีเนาะมามีภูมาในแม่มีไว้เพิ่งสีสันเข่าเลยลูกเพิ่ชสีสันเพชิเลยเพราะปันกันก็รอยความสูงมาเบิ่งแท่งกันด้วยเฮ้อ โอ้ยลอยสูงกว่าหน่อยหนึ่งเออสูงกว่าหน่อยหนึ่งสูงกว่าหน่อยหนึ่งโอ้แง่บอบบางนี่คือใครกูัวใค่ขับผ่าโอ้แกงงามเลยเนาะเท่าน้นสิไปใส่ไปน้องไปบ้าจริงตอนนี้กำลังจะแจงเพื่อจะออกไปงานศพนาะพี่น้อง กำลังแต่ตตตงตัวให้กันแต่งตัวให้แถวนอนเนี่วันเราเมื่อกี้ไปใส่ก็เลเอาเราไปออกงานเมอนอวาเราในยขอบครัวกะมีปัจจัยอยก่ก็้องมีเขาดึงยนะฮะเมื่อเมื่อ สบายดีพี่น้องเมื Hello, e magic, at, a, guys, e ่อนี้เราก็สิมาเห็นลงทานนำสะพอนเอาตอนนี้คนเงินมาหลายหลายพี่น้องเลยกุ้มเซตนี่มาหลายบ้านหลายเมืองขนาดเนาะถ่ายบรรยากาศรอบนองให้เบิ่งดูคท่านพรอบครัวจะมีปัจจัยอดุจคุณที่แม่ข้า

ไปดีแม่ปัวจ้าไปจ้าออเตอนนี้ก็อย่าง้าแก้ว้าป้ยอก

ตอนนี้เขาก็เดินมาหเนาะเดินมาหาพของคู่หรือว่าเตรียมมุ่งส่งเนาะนี่คือเป็นการหาการเดินทางมาหอดแต่ว่าอำนาจเจริญเนาะคนจะเดินทางหาการมา

มีส nah. ิบเอ็ดรวมทั hmm> mm ้งหมดก็ค oh, <N urs uit> ือสิมีสิบเอ็ดคนพาสอเอาอแม่ต้นก็สิบประมาณก่ะค่ะก็สองเนาะคนดังพวกคูตอนนี้แม่พวกแม่เพิ่นก็หิวข่าวแห้งลายเพราะว่าเดินทางมาแต่เศร้าเนาะจากอำนาจเจริญ จากอำเภอปทุมราชเนาะคือเป็่เดินทางมาขามด่านโมงาหารบุรงพี่น้องเดินทางมาแต่เสามาหอดนี่ก็ประมาณสิบอิฐมงกวัวแล้วเนาะเพราะว่าเฟิ่งก็เดินทางมาแต่เสาตื่นเนาะและตอนนี้เขาก็มาหอดงานบุญก็คือมีครูคนจบนับบ้านจัเมืองกันไลบ้านไรเมืองเนาะ มาเตาห้มกันเมื่อนี้เพื่อจะสุงสการหรือว่าปุงสุกเน้่พอโฮมเนาะพี่น้องตั้งบ้านสลากกับสีโงงเนี่ยพอกคือเส้นเดียวก,กันกับผ่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆในเบิง่งก็คืออยู่ทางข้างล่างก็คือผาแล้วก็ต่อย,ยอด พามคือ,อยังบอตัตยยดหรือว่ามองเพินคณะกรรมการเพินคณะตั้งสูงเพินจัดไว้เนาะก็คือมองตตวยอดอันนี้ก็คือแม่ขาวที่จะบวชน้ำหยาเนาะอันนี้คือแม่ขาวน้อยต,ติมอุตอ็อกเป็นตะเพงเนาะพี่เนาะนี่คือแม่ขาวน้อยครับ นี่ก็ถ่ายรอบๆมาเบิ่งนี่ก็คือลุงศุขเนี่ยอโฮมเนาะนก็คือสีหอดเวลานาทีสี่จะเอาลุงไปสงสารแล้วเนาะพี่น้องพอวายเนี่ยพอนี่เปิสิจู่อยู่วัดแต่พี่น้องเพิน้นบ่ได้เอาไปร่วมหมู่อยู่ป่าสาหรือว่าหมงได้พอวา่า ้าฝ่นเสียอยู่วัดใดก็คือสีเอาทรงสการอยู่วัดนั่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็ะ่าตีพี่น้องเงาลูกล้านลินหลอดลายคุหลายคุณเนาะมาตาลอทรงสการเถกเกนแนวหุมบ้านเฮาตอนนี้พ่อคู่กำลังสิลงมาแล้วพี่น้องทีเฟนหนังอยู่พามหนางาน สุบเนาะตอนนี้เขากลงมาอยู่ด้านล่างศาลาวงธรรมหรือว่าศาลาการ,ปรเปลี่ยนเนาะก็คืออยู่ข้างหลังเนี่แแล้วเนาะพี่นอ้องมองเพื่นสีทำทรงสการก,กรา,ารยปลอยตาสว่านชาวเมืองกับมาลายบ้านลายเมืองเนาะพี่นอ้องมาลายเมือง มาหลายบ้านขอโทษหลายๆมาหลายบ้านมีตั้งกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปดมาตั้งเจ้าเมืองเนาะแล้วก็ขณะแน,นวโฮมการจะตั้งบ้านเมืองเฮาถูกกะนืงการเนาะก็คือจะมารงศ์พแล้วก็มาทรงสการกันหลายบ้านหลายเมืองที่ว่าคอยท้าทรงสการ ตอนนี้ฝนกำลังหามหอมเมีนไปเนาะก็คือบา้านชาวเรายัางแบบเผาซุก็ยังแบบวิตีบ้านนอกได้พี่น้องบ่ได้มีหอมเมนีนบ่ได้มีอันนั้นก็คือมีแต่ลงซุปแล้วก็หอมเมีนทีวาฝนสางขึ้นก็ะฟิจุดโลดนนอะพี่น้องก็คือ,อยังใส่วิธีแบบธรรมศาสตร์อยู่ ยังบ่ไใดมีเตาหรือว่าจุดชบคือทางฝั่งไทยเฝ่นเนาะคืออยู่กระจุดตาคือบ้าน,นาเนาะเขานาอพี่นอ้องชาวบ้านชาวเมือ,กอ,มมอ,อง,งก็ไล่ยะไรคือไม่คุ้นไม่ยอ่อพี่น้องอาจีพสังเกตเบื่อว่าไม่คุ้นไม่ย่อเขาไม่เนางเอาไม่คุ้นไม่ยอ่อนอะเพื่นที่มาชมอย่าผอเลยพี่น้องคือเป็นไหม่ เป็นไหมทีบาเจียวไปวางเพึ่องอะไรเป็นยังเป็นวิได้เพราะว่าสว่านกเา็เห็ดมาเห็ดมากองกงไว้เพื่อให้สว่านเท่าผูแขกทั้งใกล้ใต้ทั้งอื่นมากับมาบูชามาบูชาแล้วก็เอามาวางใส่ บนสิจูร,รือว่าวางเซ่ฮอฟามีนน่นเนาะอันนี้ค่ะผู้คนหลายมากงนาลายตาได้พี่น้องมาตั้งหนา้าดานหน้าอะนไลคืูลายคนมาต่างบ้านต่างเมืองเพื่อจะมาจงสก,การถือว่าคนหลายพอสมควรพี่น้องตอนนี้กำลัง เก็บไม่หีบเน,ะนาะเพราะว่าพ่นชิย้ายไม่หีบหรือว่าผู้ได้ยังโมยากท่านน,านะเลนอพี่นองก็คือสะดวกสบายแบบมัไปเสียเอาไม่หีบน,นะเสาเหลกก็ห้องเอาน้เพื่นเนีงได้ห่าห้องพื่นบยินเอากระสีมันหนีเงินใส่นเนาะแล้วแต่ใจสะทายอยากหนีท่าได้ก็หน,นีเนาะพ่นองตอนนี้ก็หอดเวลานาที่ที่ จะไปปรุงวางใหม่แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวประว่าคณะครูบาอาจารย์เพิ่กนกะทําพิธีก่าวสิวะประวัติหรือว่าการเป็นมาของยาฮูมเนาะก็คือมีครูบาอาจารย์หลายหน้ามักตามาแต่ละคณะมาแต่ละบ้านเนาะพี่น้อง ซุมแม่ออกแม่ต้นผพนกัรสีนั่งอยู่แบบนี้แหละพี่น้องตามห่มไม่ห่มต่อกเนาะหว mm. านเห่ากันนี่เป็่นกำลังอ่านสี่ว่าประวัติอยู่ตอนนี้เอาก็เตรียมสีจูดหรือว่าสี่หอดเวลาสี่เผาผระพิ่งแล้วเนาะพี่น้องหรือภาษาบ,บ้านสาวลาวกับสีห้องว่าจูดเนาะ กระี่ทางขณะสูงครับหึ่งลังนั่งลอถ่ายอยู่ในตินแล้วก็พร้อมด้วยพอคู่และผ่านจานมีเน,ะเนา,า,า,นาะที่เดินทางมาจากอำนาจเจริญแล้วก็เดินทางมาจากพระคองเนาะพี่นอ้องเพราะว่าเป็นปิ้นเจ้าภาพใหญ่ที่จัดงานศพให้ยงาหู บาะว่าญาหมเคยอยู่ประจำการอยู่ในวัดป่านองเตะก็คือหลวงพ่อเพื่อนกามไมหีทมาสางนั่เนาะจนมาซาลาสำลิศเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เอื่อยเพ็่นกำลังกิฟกิฟไมฮีบอว่าต่อยอดต่อยอดนี้ บางคนก็สิบรีไปต่อเนาะบางคนก็เลยย้ายมีอีกแบบนี้กสิหนีเงินใส่เงินก็สิเก็บเอาเก็บเอาพระวัตพี่น้องเงาเกษีหนังตามห่มไม่ห่มตอบเพื่อนก็สิมาโหลดเก็บเอาแบบนี้แหละพี่นอ้องเลยเออน้องเงาค่ะชาวล่าเกษีเหิน,น,นในเปืนคือกัน ว่าเป็นเหตุคองปะเพงนีเห็ดบุญํำทานเนาะพี่น้องที่ว่าเฮาก็สิบ่ได้สามารถที่ว่าไปต่อเอดบางคนก็สีมันกัเรื่องมิหิมีกัสชิมีส่วงที่ว่าเห็ดบุญแห่กระทิ้นผป,ปา่าเห็ดนี่เพิ่งก็สีแจกมิหิบแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง หรือว่าตอนชมพู้เนี่แหละเนาะพี่น้องแปยว่าซีมีคนหลอกแจเไม่หีพเพื่อมนีเงินหรือว่าปัดใจใส่ในนั้นเนาะตอนนี้หอดเวลาหน้าที่ที่ขนาดบ้านและคณะสูงเพิ่นจะไปวางป่าเพิ่งเนาะก็คือเิ่นก็นจะพากันออกแฟวางป่าเพิ่งทีซุพแล้วเนาะพี่น้อง อ้าสิมีไปจับเอาไม่คูณไมย่ย่อแะไรเนาะพี่เนาะอี่เอาไปวางประเพิงสมหญ้าหู่มกันเนาะเพราะว่าอันนี้คือหญ้าหู่มนี่คือเป็นหญ้าโพเดอพี่นนองหรือว่าเป็นผระหรือว่าเป็นเจ้าอาวาดประจำวัดน้องแตะหรือว่านุ่นสว่างเนาะกาบหญ,ญ้าโพกับสิมาลายพิษปกติเพราะว่า อ่างพอเสียนเพึงก็ซิมาตั้งคณะเมืองคณะแะแงนการากตั้งแต่ละบานกลุ่มที่เจ็ดกลุ่มที่แปดเนาะพี่น้องพึงก็สิมีไลมีไล,ไลแยคะแนการละว,ว่ามีลหลายวัดที่มารวมตัวกันเมื่อนี้หรือซิมาโฮมกันเมื่อนี้เนาะก็คือคที่มีทั้งพระไม่น้ำ ที่บวชแล้วก็แม่ค้าวเนาะที่บวชนำลูกเป็นลูกหลานเพิ่นแะไรเนาะพี่น้องเป็นลูกหลานเล่นหลอดแล้วก็สาวบ้านที่นับตื้อหรือหนาอะไรเนะาจจะก็สิเป็นอืมอันนั้นคณะสงฆ์เขาก่อนแล้วก็คณะแม่ซี่เนาะหรือว่าแม่ค้าวจึงตามไปด้วย ซาวบ้านเฮาเนาะเด็กหน่อยก็ย่อย่องติมานึ่แม่หนึ่งพอเนาะก็บพี่นาะหมวนพักขันหมวนกันเต้นเด็กหน่อยมาหนึ่งพอแม่หรือว่าลุงป้าเอาอาว้าเฮา,าพอ่อซุปเปอร์สตาร์คือซาโบฝั่งลาวพี่น้องเนี่เห็นมาพี่น้องซาโบฝั่งลาว คนหลยเอาอาจีจับกล่องบได้จะโบกของเรากับจีจีบ,บ,จจบอนเนาะพี่น้องคนหลยแหงเด้พี่น้องเอาก็ยุบบได้ยุดถ่ายบได้ได้พี่น้องมันเกะกะผื่นเนาะเอาก็สีเขาไปน้ำผื่นจะไปวางไมหมรอว่าไปวางไหมเล้วบอก ตามเหตุของประเพณีเบ็นกรสีวางแบบนี้อะไรพี่น้องอันนี้คือ,คอ,อยาโฮมนะขอให้อยู่ดีสมสุขขอให้ไปฝันิพพานเด้อ,อยาโฮมเอ้ยชาวบ้านดี่ซา,ากลับมาลายบ้านลายเมืองนาะพี่น้อง หีเป็นคองเนาะพี่น้องสิมมาวางแบบนี้แล้วถ้าปกติอยู่ป่าซาห้ากสิหักเอานาา้ำหักเอาม้เป็นไม่ตายเนาะแต่ว่าทีเป็นคองอยาผ่อนี่สิเอาไม่คูนก็ไม่ย่อสิเอาแบบนั้นเนะะาะราวพิ่อนอยู่ในศิลงทิ่ไหนทําด้นเนาะพี่น้องก็เลยแตกต่างกับสวรรค์ธรรมดาตอนนี้มีพูดกับเขาไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมจูดประเพิงแล้วเนาะพี่น้องคือทีมงานลง,งซุปผืนคาสิกาเกียนเก็บหือทอนของเอเหงาะติวาจัดงานเนาะออกไปประว่าจะเผาประเพิงแล้วย่งก็สวยกันสวยกันขย,ยุกขยุงงเลยพี่น้องเลยว่าฮอดเวลาแล้วไปไปทานเนาะเออเอา หอยแล้วไ,ได้พอคงเอาอยู่นี่อ่ากระขอบอขอบใจทางเดชพระพคุณอ่าพอทานคำเชี้ยทางสงฆ์ข้าวมาทุกองค์หน่อย ช่วยก็นีเอออ้าวเมาเตนนี่เลยเมาเตนนี่นี่พี่น้องเราเออยัดไปทางนั้นเนาะเอออาวอ้าขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อหนทางเนาะเออขออนุญาตขออนุญาตเอออ้าวเป็นสุขยอดที่สุ อีกแล้วเนาะเนผู้มีอาน้าใจนําใจเป็นท่าจากอบมาอบโปมตาน้ำนอก็มีอาดาเบนนัดือกัปกปกตัวทันติะวางใส้ับเะาก็มีปเศจจุดึนลอยบาทมีนักรับโพกนาตาทวานาพทาระตกตัวปเศจยูห้าสิบบาทห้สบาทเนาะตาามีแมนินนพทาอีกหนกระบอกะตกตัวกมีปเจจุดึนลอยบาทแม่คำเทนกระบตกัว แตคามงมีปรเจจุดเึงเลยก็เดิมแตอภรรยบานลดสิบ uh> ันในมืองคนจาจุกจุ่มกนใส่เลยสิบพันพ uh> ี่น้องใครไรพุ่งซ um> um> ้หน uh? um ่วยหมื่นหนึ่งหมื่นกีบอันนี้เป็นลูกสิ้นหมอลูกสิ้นใครเนี่ยได้นนี่โอ้ไม่าใหม่สิบพันสามใหม่สิบพันอเออกะไรอีกแล้วลูกสิบพัน สวยคายสวยคายกับซาขนาดเนาะมีปลาดุกปิ่งไก่ปลาเมืกอันนี้ปลาเมือกนี่ไหมเนี่ยได้นอกไหมคะปลาเมือกอันนี้เป็นไข่เนาะไข่ ใคยังนอกคือมันหุ่มนางนี้ใครทีินไก่ใครอ้าขอนาณนคาโอ้ใครของเห่นเนาะนี่นก็คือห้าสิบาทสองเล่ัามี้อมีของเห่นโอ้ของเห่นกันใครดียว่าบบ๋าค้า เรียกว่ายังทรมาตแต่บุญอิงหังใครดีบอกเอาบไดเมื่อติเบาะอน่้วเออนั่นห่านใหญ่กว่าเก่าเลยดีโอมาหัแต่เขานียุ่มเล่นยังเด็กหน่อยคู้มือเนี่ยมันได้จ เออบางบแบบไม่ยิ่งกับสียคายแบบคล้องเห่นหน,นี่แหละเนาะเป็นเพื่อนคั่ครับ<า>เออเป็ินรถเล่นปืนเห็นเนาะอันนี้ก็ประมาณ43 0 0 0มพันเหือนเบ้านี่ เทไรก <legen> <stock ens tea> <os> ันจ้ะเทไรอันเนี้ยก็นึ่วัาจุ่งดจําาไปได้คือแบบคือแบบเน่าหนิคือมีคุ้นคือว่าไปบ้านไปได้เสือผ่าก็เนื้กินนี่ค่ะแม่นไปซ้มื่อในเรื่องพี่น้องบ้าน